สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ กับค่ำคืนวันจันทร์วิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาอ่านหัวข้อข่าวกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก่อนอื่นขอบพระคุณมากเมื่อเช้านี้เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มาจากประเทศอังกฤษ หลังจากที่เราอ่านข่าวว่าอังกฤษแบน Binance นะเพื่อนสมาชิกบอกว่าดิฉันอยู่อังกฤษและใช้ Binance ค่ะ เป็นสายซื้อและถือยาวเอาจริงๆข่าวนี้แทบไม่กระทบกับดิฉันและคนในครอบครัวที่ใช้ Binance แต่เดี๋ยวถ้ามีความจริงคืออะไรนะถ้าความจริงคืออะไรเนี่ยจะมาอัปเดตให้ค่ะนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆ อย่างที่เราเห็นนะเพื่อนๆ ข่าวประเทศไทยออกมาเนี่ยต่างชาติก็คิดว่าบ้านเราไม่มี Dogecoin แล้วคนไทยซื้อ Dogecoin ไม่ได้นะฮะเนี่ยอย่างที่อังกฤษมากระโจมออกมาเลยเนี่ยแบนแล้ว Binance ไม่ให้ใช้ในอังกฤษนะก่อนที่ผมจะทำวิดีโอนะเพื่อนๆ ผมเข้าไปดูยูทูบเบอร์จากประเทศอังกฤษนะ ดูแบบแต่ละช่องนี่ก็พูดไม่เหมือนกันนะฮะอยู่ที่อังกฤษสำเนียงอังกฤษแต่พูดไม่เหมือนกันข่าวไม่ตรงกันนะเช่นกันกับศูนย์ข่าวใหญ่ๆของทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาเนี่ยเพราะนั้นเราเห็นแล้วว่าบางทีข่าวมันสู้ของจริงไม่ได้เนี่ยอย่างเพื่อนเพื่อนสมาชิกของเราอยู่ที่อังกฤษเนี่ยบอกไม่มีอะไรนะฮะเช่นกันกับหลายๆข่าวที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการเมืองข่าวชาวบ้านทะเลาะกันเนี่ยคนสองคนทะเลาะกันเนี่ยนะบางทีเราฟังฝั่งนี้มากเกินไปจนแบบอ้าวไอ้นี่โดนประหารไปแล้วอ่ะมารู้ความจริงทีหลังอ้าวมันไม่ตรงกันเนี่ยนะก็ว่ากันไปครับผมนะหลายข่าวต้องชั่งน้ำหนักดู เช้านี้ราคาทุกเหรียญเด้งขึ้นมามีข่าวใหญ่อะไรไหมครับนะเพื่อนสมาชิกถามเข้ามา บางทีมันไม่ make sense นะเพื่อนๆ บางทีข่าวดีดีตลาดแดงแจ๋เลยนะ บางทีข่าวไม่ดีเอ้ยมันดันขึ้นมานะก็ผมถือเคล็ดนะ ผมเห็นข่าวดีแล้วผมแบบไม่สงสัยว่าทำไมมันขึ้นมานะเฉยๆนะฮะจริงๆมีหลายคำตอบนะโอ้หลายคำตอบเหลือเกิน เพื่อนสมาชิกมีความเห็นยังไงว่าวันนี้ทำไมถึงเขียวขึ้นมาหน่อยนะลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนตัวคือผมไม่ค่อยถ้าผมไม่ทำ YouTube นะไอ้ข่าวดีต่างๆที่ผมเห็นเนี่ยคือ ผมก็ไม่ให้น้ำหนักกับมันเท่าไหร่นะรวมทั้งข่าวไม่ดีก็ฟังหูไว้หูแล้วก็นะดูเป็นละครไปนะคุณอีลอน มัสก์แกเข้าไปตอบทวีตของ Dogecoin Developer นะครับ คุณ Ross Nicole เนี่ยเขาทวีตไว้ว่า the Dogecoin fee change proposal is up นะครับ ก็ตอนนี้เขากำลัง develop ในเรื่องของ fee ในการ transfer fee ของ Dogecoin นะ ตัวเลขผมก็ยังไม่เห็น 100%นะ ก็มีข่าวว่าโอ้เนี่ยมันจะ fee มันจะถูกลงเป็นแบบ 50 เท่า 100 เท่าเลยนะครับ คุณอีลอน มัสก์พี่อีลอนของเราก็ออกมาตอบทวีตว่า important to support นะครับ ก็สำคัญที่จะ support ในเรื่องนี้นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆคิดยังไง มีความเห็นยังไง Doge Developer ตอนนี้กำลังทำงานหนักเลยนะกำลังทำงานหนักเลย เอาล่ะนะครับ มี กระทู้ใน Reddit นะเพื่อนๆ กระทู้ใน Reddit เขาบอก <clears throat> you all got no idea what you're talking about and this whole market is driven by hype and manipulation นะครับ คือ พวกเอ็งไม่รู้เรื่องหรอกว่าพูดอะไรอยู่ในเรื่องของตลาด Crypto เนี่ย ทั้งตลาดมันขับเคลื่อนด้วยการ ชักใยการ hype นะ การ manipulate นะครับ ก็ ยังไงอะ คนก็เข้าไปแบบ นั่ง โอ้ถกเถียงกันใหญ่เลยนะเพื่อนๆใน Reddit อะนะว่าเอ็งอะไม่รู้อะไรเอ็งอะไม่รู้อะไรนะครับ คือบนตลาด Crypto นะเพื่อนๆ ในฐานะที่ผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ make sense เหมือนกับชีวิตคนเราปกติอะเหมือนกับชีวิตจริงของพวกเราเราอะนะเพื่อนๆ มันเหมือนกับว่า คือคนที่รู้หมดเนี่ย ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะเช่นกันกับคนที่ อาจจะสอบได้เกียรตินิยมอ่ะ คนนั้นเป็นคนยิ่งใหญ่ในสังคมหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่ อาจจะมาทำงานให้ บริษัทลูกคนรวยคนหนึ่งซึ่งสอบซ่อมทุกปีอ่ะ นะนั่นคือความไม่ make sense ของโลกเรา มันไม่มีอะไร make sense นะ เช่นกันกับบนตลาด Cryptocurrency อ่ะ อาจจะ คือเราพยายามหาเงินกับความไม่ make sense บนตลาดข่าวดีข่าวไม่ดีข่าว FUD ข่าวไม่ FUD นะครับ มันเป็นอะไรที่ ไม่ make sense อ่ะเพื่อนๆนะเพราะนั้น ผมว่า สิ่งที่เสียเวลาที่สุดคืออะไรรู้ไหมอย่างกระทู้เนี่ย <coughs> คือการถกเถียงกันว่าทฤษฎีผมถูกทฤษฎีคุณผิด หรือทฤษฎีคุณถูกและทฤษฎีผมผิด ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เคยพาใครไปไหนเลยนะ ในวงการ Crypto นะตั้งแต่ผมอ่านมาเป็นปีๆเนี่ยนะมันไม่เคยไปไหนเลยนะครับ ในช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาเทรด Crypto เนี่ยนะ ก็ไม่ถึงกับเทรดหรอกก็คือผมถืออะนะแล้วก็พยายามศึกษาเรียนรู้เนี่ย ตอนนั้นผมคิดว่าผมแบบเฮ้ยเราแม่งก็เก่งพอสมควรนะเนี่ยเราเก่งนะเนี่ย นะก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ ไปถกไปเถียงไปอะไรกับเขานะ แต่ มาดูแล้วแบบ ยิ่งเราอ่านเยอะๆยิ่งเราดูเยอะๆนะเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense อ่ะมัน วันนี้คุณอาจจะถูก วันนี้คุณอาจจะผิด การวิเคราะห์นี้อาจจะถูกอาจจะผิด คือมันหัวกับก้อยจริงๆอ่ะเพื่อนๆในความเห็นส่วนตัวผมเลยนะ บางคนที่ถ้าคุณจับจุดถูก ในชีวิตของการลงทุนเนี่ย โอ้โห ถือว่าพระเจ้าให้คุณมาแบบสุดๆเลยอ่ะ คือคุณแบบรู้แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ผมถือว่า คุณโชคดีและคุณมีมันสมองดีมากๆอ่ะนะครับ ถือว่าเป็นดวงของคุณเลยอ่ะ เช่นกันกับอย่างผมเนี่ย ผมมีเพื่อนที่มีพอร์ตใหญ่นะ มีเพื่อนที่พอร์ตใหญ่ สำหรับผมอะผมว่าพอร์ตใหญ่มากๆเลยอะนะ บางคนก็รู้เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนบางคนก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรนะเพื่อนๆ เวลาผมไปคุยอย่างมีพี่คนหนึ่งเนี่ยนะผมสนิทกับแก เวลาแกพาผมไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้นะ แกก็ลงทุนนะ ทั้ง Crypto ทั้งหุ้นอ่ะ ผมก็จะไปคุยกับแกพี่นี่นะถ้า DeFi พี่ต้องอย่างนี้นะพี่ต้องฟาร์มอย่างนี้นะครับเหรียญนี้มันจะเป็นอย่างนั้นวันนั้นมันจะมีอะไรออกมามีข่าวไม่ดีคือระหว่างการคุยกันเนี่ยผมจะเป็นฝ่ายพูดตลอดเลยนะฮะ คือบนโต๊ะเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเป็น expert อะนะเพื่อนๆแต่มันก็อดคิดไม่ได้เวลาเรากลับบ้านนะเวลาเรากลับบ้านเราอยู่บนรถเนี่ยเราคิด หูเราเป็นฝ่ายพูดตลอดเขาไม่ได้บอกไอเดียอะไรเราเลยนะเนี่ย ไม่ได้บอกเท่าไหร่อ่ะนะ มันทำให้เราคิดถึงสัจธรรมว่าแล้วดูพอร์ตเราแล้วดูพอร์ตเขาดิ นะพอร์ตเขานี่แบบใหญ่มากขึ้นมาพอร์ตเราแบบเล็กนิดเดียวอ่ะนะแต่เราเป็นกลายเป็นฝ่ายพูดที่แบบรู้หมดเลยนะฮะมันเลยทำให้ผมคิดว่าแบบ มันไม่ make sense นะเพื่อนๆในโลกเนี่ยนะฮะบางทีแบบ รู้เยอะก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็น expert นะครับ ผมว่าแต่สิ่งที่ผมเชื่อนะที่ผมเรียนรู้จาก ผู้ใหญ่ในวงการนะเพื่อนๆวงการการลงทุนที่มีพอร์ตใหญ่ๆนะ คือ money management การบริหารการเงินแล้วมันจะมีผลกระทบกับไม่ใช่แค่ Crypto หรือหุ้นหรืออะไรนะ แบบกับชีวิตประจำวันเลยอะการเห็นการตีค่าต่างๆว่าอะไรมันจะ depreciate มันจะมี depreciation อะไรมันจะ appreciate นะครับ return on investment เท่าไหร่ มันจะแบบกระทบมาถึงการเสียเวลาในการนะการคำนวณเวลาว่าเราจะทำชีวิตให้เรามีค่าขนาดไหนในแต่ละวันเลยอะนะมันจะแบบโห ลึกอะเพื่อนๆพอเข้าใจไหมมันลึกอะมันเป็นการลงทุนเวลากับทุกอย่างในชีวิตอะเพราะนั้น risk management money management time management มันเกี่ยวกับการบริหารทั้งหมดเลยอะนะที่เหลือมันก็ โอ้ มัน ทุกคนพยายามหาสิ่งที่ make sense บนตลาดนะเพื่อนๆสัพเพเหระไปไหมเนี่ยฮะ อีกข่าวหนึ่งหัวข้อข่าวหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า despite regulatory uncertainty Indian crypto investment surges 19,900% in one year นะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะมีโอ้โห กฎหมายข่าวนู่นนี่ในอินเดียออกมาเยอะมาก แต่การลงทุนบนตลาด Cryptocurrency ของคนอินเดีย ขึ้นมานะครับในตลาดเขาเนี่ยขึ้นมา 19,900% เพื่อนๆ และมีข่าวลือเยอะมากเลยว่าคนอินเดียกำลังจะเปลี่ยนทองเป็น Bitcoin นะครับที่ผมอ่านมานะ คือเอาล่ะ พูดถึงปริมาณทองคำบนโลกนี้นะ ถ้าเป็นของประเทศเนี่ยอะไรอินเดียเนี่ยอยู่ในประมาณ top 20 นะบางทีก็อยู่อันดับ 10นะสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับ 1 แต่มันเคยมี survey ออกมานะว่าถ้าเป็นชาวบ้านด้วยกันเนี่ยคนอินเดียมีทองที่สุดในโลก เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมถ้าใครมีความเห็นต่างไงคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะครับเขาบอกว่าคนอินเดียเนี่ยเก็บทองไว้ใต้หมอนแล้วคือปกติแล้วเนี่ยถ้าใครมีเพื่อนคนที่มีเป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียหรือรู้จักคนอินเดียเนี่ยจะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนทำมาหากินนะครับคนอินเดียนี่ทำมาหาเก็บนะครับทำมาหาเก็บแล้วคือเขาใช้เงินเป็นอ่ะนะฮะคือจะเรียกอะไรก็ได้อ่ะแต่ผมว่าคนเชื้อสายอินเดียหรือคนอินเดียเนี่ยใช้เงินเป็นอ่ะนะฮะคือ อย่างคนไทยเราเนี้ยนะเราอาจจะไปเจอเสื้อตัวหนึ่งสมมุติ1,000เนี้ยนะเราดูเฮ้ยมันดีไหมมันอะไรไหมต่อ800อ่ะมันดีนะครับคืออ่ะเราซื้อนะฮะคือถ้าดีอ่ะคนไทยผมว่าถ้าของดีอ่ะแล้วมันใช้ได้ดีอะไรเงี้ยเราอาจจะซื้อนะแต่คนอินเดียนี่คือแบบ1,000โอ้โหนี่ตายนี่เขาไปจ้างเย็บได้เป็นโหลเลยนะซื้อทำไมนะครับคือเขามองแบบลึกไปกว่าเราอ่ะนะที่ผมเห็นที่ผมสัมผัสมานะเพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามานะจาก JP Morgan เพื่อนๆเนี่ยมันก็มี FUD จาก JP Morgan ซึ่งไม่จบไม่สิ้นนะทุกวันเลยนะเราพูดถึง JP Morgan เนี่ยบ่อยมากๆเนี่ยเขาบอก expert จาก JP Morgan เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin Winter กำลังจะมาฤดูหนาวของ Bitcoin กำลังจะมาก็คือจะเป็นตลาดที่ Sideways หรือเป็น Bear Market ยาวๆอ่ะนะเนี่ยเขา quote ไว้ว่า I think Bitcoin is certainly headed for more losses here นะครับ If it breaks below 30,000 then crypto winter is certainly back on the docket นะก็เขาเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยมันจะลงไปมากกว่านี้แล้วถ้ามันต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์นะครับไอ้ Crypto Winter เนี่ยมันจะกลับมาแน่ฤดูหนาวของ Cryptocurrency เนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะบนหน้าเราเลยมันจะกลับมา on the docket มันจะกลับมาใส่หน้าเราเลยนะเพื่อนๆคิดยังไงนะครับ JP Morgan จากเมื่อไม่นานมานี้เป็นสถาบันการเงินที่มอง Bitcoin แบบเฮ้ยอะไรเนี่ย Bitcoin อะไรเนี่ยนะไม่ดีอันตรายเสี่ยงตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของราคา Bitcoin นะฮะและแน่นอนนะฮะเราจะโทษใครไม่ได้เวลามีข่าวแบบนี้ออกมานะแต่ละคนเนี่ยเราพูดภาษาชาวบ้านเราร้อยพ่อพันจิตใจอะนะบางคนมีเงินเท่านี้บางคนมีเงินร้อนเท่านี้ทั่วโลกอะเพื่อนๆนะพอเห็นข่าวนี้แบบหรือมันจะต่ำกว่า 30,000 นะเนี่ยเฮ้ยขายก่อนดีกว่าแล้วลงไปซื้อตอน 20,000 นะครับ คือตรงนี้เราเดาไม่ได้ทุกแท่งเทียนคือทุกจิตใจอ่ะเราเดาไม่ได้อ่ะเพื่อนๆนะครับการซื้อการขายการซื้อการขายเนี่ย นะ เพื่อนๆคิดไงเกี่ยวกับ JP Morgan นะฮะ คือผมเข้าไปอ่าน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 แล้วผมก็แบบเนี่ยวนมาอีแหละเดิมนะ expert จาก JP Morgan ผู้เชี่ยวชาญจาก JP Morgan ออกมาสมัยก่อนผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอย่ายุ่งกับ Crypto นะผู้เชี่ยวชาญ JP Morgan บอกอย่ายุ่งกับ Crypto ตอนนี้บอกว่า Crypto มันจะไปในทางนี้จนถึงอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันค่อยกลับมาอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ผมแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันเหมือนกับ ยังไงอะภาษา อังกฤษเขาเรียก hypocrites อะนะฮะ hypocrites นะครับก็คือพูดอย่างทำอย่างอะประมาณเนี้ยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยมี ข่าวดีคือข่าวดีมัน นะมันเข้ามาเยอะนะเข้ามาเยอะ และจริงๆข่าวดีที่เป็นผมเรียกว่าบุญเก่าอะนะอย่างเช่นเอาง่ายๆอ่ะเพื่อนๆพูดกันตรงๆเลยในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ในข่าวดีทั้งหมด ครึ่งเดือนให้หลังมาเนี่ย มันก็ยังไม่มีอะไรแพ้ข่าว MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เป็นหมื่น Bitcoin อ่ะเพื่อนๆนะครับ คือตอนนั้นมันมีอะไรมันมีข่าวประเทศจีนมากลบตรงนั้น แบบมิดเลยอ่ะมันทำให้แบบโอ้โหป๋าไมเคิลเซเลอร์อ่ะนึกภาพเดี๋ยแกแบบ เฮ้ย เพิ่งซื้อ Bitcoin ไปโอ้โห กี่ร้อยล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยคือไม่เห็นหัวผมเลยนะ วันนั้นข่าวเงียบมากๆเลยนะเพื่อนๆข่าวแบบตบยุงเลยนะคือแบบ ความที่ตลาดมันแดงมากอ่ะแล้วอยู่ดีโผล่ข่าวมา MicroStrategy นะคุณ Michael Saylor ตอนนี้ซื้อ Bitcoin อีกหมื่นกว่า Bitcoin ทุกคนแบบโอเคเถอะไปถอยไป อ่านข่าวอื่นจะอ่านข่าวจีนนะครับคือแบบถ้าผมเป็นคุณไมเคิลนี่ผมคงแบบโหเองข้ามหัวไปเลยเนี่ย นะฮะ ป๋าเพิ่งมาเช็คบิลอ่ะที่ร้านอ่ะนะโต๊ะใหญ่สุดอ่ะไม่มีใครมองไม่มีเด็กเสิร์ฟมองกันสักคนเพื่อนๆนึกภาพดิมันเป็นในลักษณะนั้นเลยอ่ะนะ ตั้งแต่รปภ.อะไรไม่มีใครตะเบะไม่มีใครมองเขาเลยอ่ะ เข้ามาในร้านแบบ สั่งทุกอย่างแต่ไม่ได้บริการนะครับความรู้สึกป๋าแกต้องมีอย่างนั้นบ้างอ่ะนะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับขอบคุณที่มานั่งฟังเราสัพเพเหระกันนะครับก็ดูมันเป็นละครขำๆกันไป ช่วงนี้สภาพ บน ทั่วโลกเลยอะนะเพื่อนๆมันก็ไอ้โรคระบาดเนี่ยมัน ผมดูข่าว การเมืองดูข่าวโรคระบาดอะไรคือ ก็มันก็เครียดนะเพื่อนๆเพราะนั้นระวังนะอย่าไปอินมากมันมากนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาตอบในเรื่องของ ที่เราทำ survey กันไว้นะฮะว่าคิดยังไงถ้าเกิดมันมีแบบ การล็อกดาวน์บางจุดหรือว่าร้านอาหารหรืออะไรก็ตามแต่นะที่มันไม่เคยเคลียร์นะครับข่าวต่างๆเช่นกันคือมันไม่มีข่าวอะไรเคลียร์เห็นไหม <laughs> ข่าวจากไทยข่าวจากอังกฤษข่าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันแบบ มันไม่เหมือนสมัยก่อนตอนเราเด็กๆคือนายกไปทำอย่างนี้กับนายขอนายขอติดคุกอะไรเงี้ยนะฮะมันไม่เคลียร์อย่างนั้นนะไม่ขาวก็ดำอ่ะเพราะนั้น ขอบคุณที่เข้ามา ตอบ survey ตรงนั้นแล้วก็ออกความเห็นกันนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ เห็นไม่ตรงกันอะนะแต่เราไม่จำเป็นจะต้องแตกแยกถากถางนะครับหรือดูถูกกันนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกันนะเรา อยู่เรือลำเดียวกันอะนะครับ ขวานเดียวกันเอาล่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ดูต่อไปครับผม